อยากให้สีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ คั่วไปก่อนนิดนึงก่อนเนาะค่ะ คั่วไปกับหมูแล้วกะปรุงเครื่องแล้วกะใส่ โรยหน้าด้วย พักหนึ่งกะปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ก่อน มาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ทำแบบตามมีตามเกิดเด้อจ้าเด้อ พริกกะใส่พริกแห้งเนาะจ้าเนาะ กะเนาะ มื้อนี้กะฉุกเฉินเลยจ้า วันหยุดเนาะจ้าเนาะ กะทำกินแบบเท่าที่มีในตู้เย็นของหม้อหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เราปั่นน้ำใบยะนางไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบยะนางแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ครึ่งขวดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะฉุกเฉินเลยจ้า วันหยุดเนาะจ้าเนาะ กะทำกินแบบเท่าที่มีในตู้เย็นของเรา เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปให้จบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาเด้อจ้า นำเสนอหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะ กะเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบยะนางแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ครึ่งขวดเนาะค่ะ บ่อยากให้สีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ คั่วไปก่อนนิดนึงก่อนเนาะค่ะ คั่วไปกับหมูแล้วกะปรุงเครื่องแล้วกะใส่ โรยหน้าด้วย สักพักหนึ่งเพื่อนบ้านกะถือเอาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมีสวนแล้วเพิ่นกะทำการเผาหน่อไม้แล้วพักหนึ่งกะปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ก่อน ใส่ปลาร้านิดนึงเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ เลยค่ะ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หม้อหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เราปั่นน้ำใบยะนางไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าให้ผักลวกหลายค่ะ บ่มีสูตรตายโตดอกค่ะพี่น้อง มักไผมักมัน เฮ็ดไปตามที่เฮาจะนี่เลยค่ะ เติมใบย่านาง เติมเครื่องตำตักเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบยะนางแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ครึ่งขวดเนาะค่ะ เอาเด้อจ้า นำเสนอหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะ กะเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปให้จบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ตามมีตามเกิดของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณ สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อวานนี้นำเสนอประโยชน์ของน้ำใบย่านางเนาะจ้า เอาเด้อจ้า นำเสนอหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะ กะสักพักหนึ่งเพื่อนบ้านกะถือเอาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมีสวนแล้วเพิ่นกะทำการเผาหน่อไม้แล้วพักหนึ่งกะปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ก่อน ผักเนาะค่ะเนาะ ผักเฮากะมีต้นหอม ต้นหอมที่แม่ฝากมาเนาะค่ะ แต่ว่าอ่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าให้ผักลวกหลายค่ะ บ่มีสูตรตายโตดอกค่ะพี่น้อง มักไผมักมันเฮ็ดไปตามที่เฮาชักเนาะค่ะเนาะ ผักเฮากะมีต้นหอม ต้นหอมที่แม่ฝากมาเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็เลยมาหมกหม้อค่ะ ได้ผักแล้วก็มาเตรียมขั่วใส่ย่านางนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่นิดนึงเพราะว่า เฮาก็เลยมาหมกหม้อค่ะ ได้ผักแล้วก็มาเตรียมขั่วใส่ย่านางนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่นิดนึงเพราะว่าหม้อหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เราปั่นน้ำใบย่านางไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ตำหอมแดงลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตำพริกลงเนาะค่ะ กะนำไปขั่วใส่หน่อไม้ที่บ่อยากให้สีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ ขั่วไปก่อนนิดนึงก่อนเนาะค่ะ ขั่วไปกับหมูแล้วกะปรุงเครื่องแล้วกะใส่ โรยหน้าด้วยผัก ใส่ปลาร้านิดนึงเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ เลยค่ะ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จัดการแบบบ่มีใบตองเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบยานางแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ครึ่งขวดเนาะค่ะ มาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ทำแบบตามมีตามเกิดเด้อจ้าเด้อ พริกกะใส่พริกแห้งเนาะจ้าเนาะ ไข่ตำหอมแดงลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตำพริกลงเนาะค่ะ กะนำไปขั่วใส่หน่อไม้ที่ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าให้ผักลวกหลายค่ะ บ่มีสูตรตายโตดอกค่ะพี่น้อง มักไผมักมันเฮ็ดไปตามที่เฮา ผักคุณตู่นี่ไปซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ กะโรยหน้าด้วยผักต้นหอมกับใบคุณตู่เนาะค่ะเนาะ สักบ่อยากให้สีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ คั่วไปก่อนนิดนึงก่อนเนาะค่ะ คั่วไปกับหมูแล้วกะปรุงเครื่องแล้วกะใส่ โรยหน้าด้วย สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อวานนี้นำเสนอประโยชน์ของน้ำใบย่านางเนาะจ้า ก็เลยมาหมกหม้อค่ะ ได้ผักแล้วก็มาเตรียมคั่วใส่ย่านางนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่นิดนึงเพราะว่า มาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ทำแบบตามมีตามเกิดเด้อจ้าเด้อ พริกกะใส่พริกแห้งเนาะจ้าเนาะ กะพักหนึ่งกะปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ก่อน บ่อยากให้สีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ คั่วไปก่อนนิดนึงก่อนเนาะค่ะ คั่วไปกับหมูแล้วกะปรุงเครื่องแล้วกะใส่ โรยหน้าด้วย มาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ทำแบบตามมีตามเกิดเด้อจ้าเด้อ พริกกะใส่พริกแห้งเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อวานนี้นำเสนอประโยชน์ของน้ำใบย่านางเนาะจ้า ไข่ตำหอมแดงลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตำพริกลงเนาะค่ะ กะนำไปคั่วใส่หน่อไม้ที่ไข่ตำหอมแดงลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตำพริกลงเนาะค่ะ กะนำไปคั่วใส่หน่อไม้ที่เพิ่นกะเฮ็ดเป็นเส้นๆ เนาะค่ะเนาะ อันไว้เนาะค่ะ เพิ่นเผาอย่างดีแล้วเด้ค่ะ เพิ่นก็ถือมาให้ถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ได้โอกาสเลยค่ะ ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าให้ผักลวกหลายค่ะ บ่มีสูตรตายโตดอกค่ะพี่น้อง มักไผมักมัน เฮ็ดไปตามที่เฮาจัดการแบบบ่มีใบตองเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบยานางแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแบ่งให้เพื่อนบ้านไปครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ครึ่งขวดเนาะค่ะ เอาเด้อจ้า นำเสนอหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะ ก็เลยมาหมกหม้อค่ะ ได้ผักแล้วก็มาเตรียมคั่วใส่ย่านางนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่นิดนึงเพราะว่า ก็เลยมาหมกหม้อค่ะ ได้ผักแล้วก็มาเตรียมคั่วใส่ย่านางนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่นิดนึงเพราะว่า สักพักหนึ่งเพื่อนบ้านก็ถือเอาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมีสวนแล้วเพิ่นก็ทำการเผาหน่อไม้แล้วไข่ตำหอมแดงลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตำพริกลงเนาะค่ะ กะนำไปคั่วใส่หน่อไม้ที่เพิ่นพักหนึ่งกะปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ก่อน กะ เฮ็ดเป็นเส้นๆ เนาะค่ะเนาะ อันไว้เนาะค่ะ เพิ่นเผาอย่างดีเลยเด้ค่ะ เพิ่นก็ถือมาให้ถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ได้โอกาสเลยค่ะ เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปให้จบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปให้จบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ ทำแบบตามมีตามเกิดเด้อจ้าเด้อ พริกกะใส่พริกแห้งเนาะจ้าเนาะ กับเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปให้จบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อวานนี้นำเสนอประโยชน์ของน้ำใบย่านางเนาะจ้า ใส่ปลาร้านิดนึงเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ เลยค่ะ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้สีเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ คั่วไปก่อนนิดนึงก่อนเนาะค่ะ คั่วไปกับหมูแล้วก็ปรุง